สวัสดีนะคะ วันนี้เปิ้ลอยากมาชวนทุกคนค่ะ ใครที่อยากมาหาแรงบันดาลใจนะคะ หรือมาเปลี่ยนบรรยากาศห้องทำงานนะคะ มาทำงานไปด้วย มารีชาร์จตัวเองด้วย เขาท้องฟ้า ดวงจันทร์ แล้วก็ สูดอากาศบริสุทธิ์ ในท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติมากๆ ใครที่อยากหา workation นะคะ คือมาทำงาน เป็นช่วง 7 วัน 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นะคะ เราก็มีเรทพิเศษให้กับทุกคนนะคะ เติมพลังให้กับตัวเอง มาทำงานยาวๆ ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม และอาหารที่เฮลตี้และอร่อย แล้วก็สามารถพักผ่อนได้ ก็อยากจะชวนทุกคนมาค่ะ เพราะว่ามาแล้วจะติดใจในห้องทำงานใหม่ของทุกคนค่ะ อย่าลืมมาเยี่ยมกันนะคะ